วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราได้มาจากพี่ปิกาจูนี่ค่ะมีเข็มขัด
เข็มกาด
ที่หนูใส่อยู่เนี่ยแหละค่ะเป็นรูปโปเกบอล
เข็มกาดติดหน้าอก เป็นรูปโปเกบอลนะคะ หนูติดหน้าอกเองได้แล้วนะ แม่ไม่ทันเห็นเลย
โปเกบอล
เก่งมากโปเกบอล
นี่ค่ะเป็นรูปหุ่นยนต์
อันนี้คือการ์ดที่ได้มาจากขนมแคมปัสนะคะ
นี่ค่ะ
ที่เราไปเล่นเกมกันมาเนาะ สองห่อ
สองห่อก็แปลว่าเล่นสองเกม
ถูกค่ะ เล่นสองเกม
เกมแม่เกมแม่เกมนึงแต่แม่ได้ปิกาจูไม่ได้
ไม่ได้มันตกก่อน แม่เล่นคีบตุ๊กตามาให้ลูก แต่ว่ามันล่วงตุ๊บก่อนเนาะ
ไม่ได้
แล้วมีอะไรอีกคะ
ก็จะมีการ์ดสองอัน
มีการ์ดสองอันแถมมากับขนมนะคะ
เป็นโปเกบอลค่ะโปเกบอล
เป็นโปเกมอนแบบนี้
ข้างหลังเป็นลายโปเกบอล
ใช่
นะคะอันนี้เป็นลูกหุ่นยนต์อันนี้เป็นลูกกบ แล้วอันนี้เป็นขนม อะไรอ่ะ ขนม
แคมปัส
แฮมปัส อันนี้เป็นขนมแฮมปัสนะคะ
ค่ะลูก
โอ้ยหกหกหกเก็บก่อน ขนมแคมปัสอร่อยให้คุณผู้ชมกิน
จำ
นี่ค่ะ เป็น ขอให้ซื้อขนมปังได้หนึ่งชิ้นฟรีค่ะ
ค่ะ
นี่ มีโปเกมอนปิกาจู
กล่องดินสอ คุณแม่ซื้อให้น้องซี
ปิกาจู ปิกาจูเดี๋ยวแกะให้
ไว้ตั้งใจเรียนนะคะ
แกะกันเลย แกะกันเลยโปเกมอน นี่ค่ะเรามีสองอย่าง มีไม้บรรทัดด้วย เราจะรีวิวเครื่องเรียนนะคะ
ค่ะ ค่อยๆแกะนะลูกเดี๋ยวแต่
นี่ค่ะเป็นสอง
โอ้ มีสองชั้นด้วยสวยมากเลยนะคะ คุณผู้ชม กล่องนี้ราคาถูกมากก็คือสามสิบห้าบาท
อันเราเรื่องของผู้หญิงมาค่ะ
ใช่ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้
รู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงเป็นของผู้หญิง เพราะว่ามันมีกาบเพชรค่ะชะแดม
ชะแดม สวยมาก
เนี่ยค่ะ
แล้วคุณแม่ก็จะซื้อเครื่องเขียนอะไรให้อันหนึ่งคะลูก
เดี๋ยวให้ดู
นี่ไม้บรรทัด
แกะให้ดู ยืนยืน งงอยู่งงอยู่
งงอยู่งงอยู่
ไม่มีที่แกะ
ไม่มีที่แกะก็ไม่ต้องแกะ
งงอยู่งง
เพื่อนๆก็รู้แล้วว่าไม้บรรทัดอันนี้ราคาถูกมากนะคะ เจ็ดบาทใช่
นี่ค่ะเขาให้ดึงตรงนี้ ดึงได้แป๊บเดียวออกเลยค่ะ
ใช่
แต่ไม่ต้องใช้แรงดึงอะออกเลยค่ะ
ดึงปื๊ด เอาไว้ให้น้องซีตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวให้น้องซีตั้งหน้าตั้งตาแกะนะไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากับคุณผู้ชมลาไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราแกะให้คุณผู้ชมดู ขอให้ได้เด้อสาธุ แกะให้หน่อย
เห็นไหมแม่บอกแล้ว บ๊ายบาย